สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ สิบสี่ นะครับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นแนวทางมัดรวมสี่นอยนะครับผม ก็แนวทางของเรานะครับพี่ๆ เมื่อวานนี้ มาแค่รอบเดียวนะครับเนาะสายวิ่งยังดีที่ไปในรอบ วี ไอ พี นะครับผม มาอย่างละรอบ นะครับสองตัวเด่นนะครับผม ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้วิ่งศูนย์กับรูดสามไปนะครับ สามนะครับพี่ๆมาแค่รอบเฉพาะกิจเนาะใครวิ่งรูดที่สามนะครับเข้าไปที่สาม สี่ตรงๆเน้นๆนะครับในรอบ ในรอบเฉพาะกิจนะครับส่วนในรอบ ในศูนย์นะครับเนาะใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ วี ไอ พี นะครับผมในรอบนี้ นะครับในรอบปกตินั้นหลุดนะครับ วี ไอ พี ถือว่ามาในตัวเด่นอยู่นะครับพี่ๆก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกนะครับส่วนในรอบอื่นๆนะครับ สำหรับแนวทางฮานอย สูตรเม็ดเดียวนะครับผม ส่วนแนวทางของนะครับวันจันทร์ที่ สิบสี่ นะครับพี่ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางตัวเลขนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับถ้าได้สนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม สูตรเม็ดเดียวของ ของเรานะครับรอบแรกนะครับผมได้ สายวิ่งผมให้ไปที่เลขหกนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ เน้นรอบปกติเช่นเคยนะครับลอง วี ไอ พี นะครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ ศูนย์ เก้า นะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ผมให้ไปที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หรือใครไม่ชอบศูนย์นะครับเนาะเอาหกมาประกบคู่ได้นะครับ หก สอง หก สี่ หก ห้า หก ศูนย์ หก เจ็ด นะครับ ประมาณนี้ ส่วนเลขนะครับส่วนเลข สามตัวนะครับส่วนเลขสามตัว ส่วนเลขสามตัวผมให้ไปที่ หกศูนย์สี่ หกศูนย์หก นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆงวดประจำวันที่ สิบสี่ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ในวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่นำแนวทางตัวเลขไปเสี่ยงโชคขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ